สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนในเครือ Saimit Group โดยมีท่านดรสฤษดิ์บุตรเนียน ผู้รับใบอนุญาต และผู้จัดการโรงเรียน ในเครือสายมิตรประกอบไปด้วย โรงเรียนสายมิตรโชคชัย 3 นางอรยานีผุดกระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 246 คน และคณะครู 14 ท่าน โรงเรียนสายมิตรวังน้ำเขียว 5 นางบุปผา เปลืองปีชาศักดิ์ ผู้อำนวยการ เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 216 คน คณะครูจำนวน 12 ท่าน โรงเรียนสายมิตรโนนไทย 6 นางสาวปรัชญาพรชูกระโทก ผู้อำนวยการ เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียน 423 คน คณะครูจำนวน 23 ท่าน โรงเรียนสายมิตรปักธงชัย 7 นางจุฑามาศค้าคุ้ม ผู้อำนวยการ เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 373 คน คณะครูจำนวน 20 ท่าน โรงเรียนสายมิตรหนองบุญมาก 11 นางวันวิสาคุ้มทอง ผู้อำนวยการ เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียน 243 คน คณะครูจำนวน 14 ท่าน เรามีวัฒนธรรมประจำโรงเรียน ซึ่งเป็นจุดเด่นของโรงเรียนในเครือสายมิตร คือ จริยธรรม 3 สวัสดี ขอบคุณ ขอโทษ งาม 4 รักสะอาด มีวินัย ใช้ประหยัด ปฏิบัติธรรม ทำดี 5 เข้าคิว ยกมือ เก็บขยะ รักษาสิ่งแวดล้อม พร้อมจิตอาสา จุดเด่นของโรงเรียน Best Practice โรงเรียนสายมิตร เป็นโรงเรียนที่มีการใช้ภาษาอังกฤษ สอดแทรกเข้ากับทุกกลุ่มสาระ มีการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน การใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเป็นธรรมชาติ และการบูรณาการเข้ากับกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรม Early Bird ในทุกๆเช้า กิจกรรม English Camp เข้าค่ายเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ และมีการจัดการเรียนการสอนโดยครูต่างชาติ
Close. Close. Show me five fingers each. All right. Positioning นะคะ Five fingers, five fingers, back, back, back. Four fingers, four fingers, butterfly. Three fingers, three fingers, okay, okay. Two fingers, two fingers, peace, peace. One.
มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเสริมในการเรียนการสอน เช่น การใช้ TikTok
Red.
Red circle.
Very good. Number two.
This is a yellow star.
Very good ค่ะ Number three. The
It is white.
White.
It can jump.
Okay, very good. Bye bye.
นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการรู้จักประหยัดพอเพียงขึ้นในโรงเรียน โดยมีโครงการน้ำขวดเดียว โครงการ Save Money โครงการ No Plastic ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก กิจกรรม Saturday Class เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมตามความถนัดและความสนใจของตัวผู้เรียน ซึ่งได้เน้นการดึงศักยภาพออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ จุดที่ควรพัฒนา ส่งเสริมด้านนวัตกรรมการศึกษา เน้นให้ครูผู้สอนสร้างสื่อนวัตกรรมทางการศึกษามากขึ้น ความต้องการและการได้รับความช่วยเหลือ คือการจัดสรรงบประมาณ เงินอุดหนุนโครงการต่างๆ ให้ได้ 100% ครูเอกชนได้รับสิทธิสวัสดิการที่เท่าเทียมกับภาครัฐ ขอบคุณค่ะ